ตะวันตะวันไปแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโอ้วันนี้ผมได้มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดมุกดาหารใช่ไหมครับ
กาฬสินธุ์
อ๋อไม่ใช่กาฬสินธุ์โอ้โหนึกว่ามุกดาหาร ผ่านมาพอดีก็เลย จำผิดนะครับวันนี้มาเที่ยวกาฬสินธุ์นะครับเรามาไร่ประมวลสุขนะครับสวนประมวลสุขนะครับโอ้มีอะไรมากมายเลยวันนี้ครับโดยเฉพาะนี่ครับ มอนบลูเบอรี่โอ้โห น่ากินอย่างเลยครับวันนี้เราเดินชมกันนะ รู้สึกว่าเจ้าของอยู่ไหนก็ไม่รู้ไปเดินตามผมมาครับไปหาเจ้าของกัน อ้าวอยู่นี่เองครับสวัสดีครับนี่
สวัสดีค่ะ
อันนี้ครูอะไรครับครูอรพรครูออนโอ้โห
ครูวรพรค่ะ
ครูออนนี้ อันนี้เป็นอะไรนะครับครูออนแนะนำก่อนครับ
เป็นสวนมัลเบอรี่ค่ะ มัลเบอรี่เป็น
สวยมอนเบอรี่
มัลเบอรี่ก็คือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือหม่อนนะคะ
มันเหรอไม่ใช่มอน มอนอ๋อ
หม่อนพันธุ์เชียงใหม่60 ค่ะ
ครับ ทันใช่ไหม60
ค่ะ มัลเบอรี่
ครับ มันเบอรี่
ค่ะ
อ๋อแล้วปลูกกี่ไร่ครับเนี่ย
ปลูก2 ไร่ครึ่งค่ะ
ไร่ครึ่งครับ
2 ไร่ครึ่ง
โอ้ยแบบนี้กำลังพอดีเก็บเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ครับผมเอ้า
เนี่ยค่ะ
นะครับมีเยอะไหมครับเอ้าแล้วใครนะใครทำอะไรนะเอาคุณแม่เลยโอ้สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ทำอะไรครับเนี่ย
จะเก็บลูกหม่อนค่ะ
อ๋อเก็บลูกมอนโอ้โห เก็บวันละกี่กระตากระตารู้จักกระตาไหม
กระตาค่ะสองค่ะ
กระตาใช่ไหมเนี่ย โอ้สังกระตาบ้านเราเรียกกระตาเนาะ
จ้า
ถ้ากรุงเทพเรียกอะไรครับ
จะกล้า
ตะกร้าโอ้ ครับไปเก็บยังไงครับคุณแม่เก็บยังไงครับ
เก็บอย่างนี้ค่ะลูกดำๆเนี่ยลูกที่มันดำๆเนี่ยมันจะมีรสหวาน
อ๋อ อ๋อครับ
ถ้ามีแดงหน่อยแล้วมันก็มีรสเปรี้ยวหวานอมเปรี้ยวกินได้เลยค่ะปลอดสารพิษ
นี่เลยครับ ปลอดสารพิษ
ค่ะ
ครับผม
ปลอดสารพิษ
มีเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ
เอาเดินชมกันครับผมเดิน
แถวนี้มันจะสุกหมดเลยค่ะเนี่ย
เนี่ยนะ
มันจะลูกดำๆนี่ก็ เก็บลูกดำๆถ้าใครชอบเปรี้ยวหน่อยก็นี่ลูกแบบนี้
อ๋อไม่
สีแดงๆหน่อยแดงติดหน่อยถ้าหวานถ้าดำหมดเนี่ยมันจะหวาน
ครับ
เจี๊ยบ
อ๋อครับ
อร่อย
ดูไปเรื่อยๆ
เก็บทุกวัน
โอ้โหเยอะมากเอ้า
หวานมาก
โอ้โหเยอะเอ้าใครมาทำอะไรแถวเนี้ยคุณคนน่ะเอ้าเว้ยใครเนี่ย เกี่ยวกันทำไมกิโลแล้วไปไหนเนี่ยโอ้พี่
ไอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้พี่แดง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องพี่เอ้า
อ๋อ
เอ้าน้องจริงจัง ทำอะไรเนี่ยนี่กิโลไม่ใช่ละบาท2 บาทมันไปหยิบกินหยิบเขาเล่นๆยังไง
ก็เขาอนุญาตแล้ว
ไหน
แม่เขาบอกว่า
เราพา มาสวนนี่
เออ
เขาอนุญาตแล้วแล้วนี่มากันยังไงเนี่ย
คุยกันไปก่อนนะครับกินก่อน
โอ้เนี่ยโอ้ยกว่าจะมาถึงรถ2 ต่อ 3 ต่อ ซิ่งหน้าดูเลย
นี่คุณมาไม่ผิดหวังแล้วคุณมาเจอของดีนี่
นะ นะ
สุดยอดมาก
ว่า มากกว่าผมใช่ไหมเนี่ย
ก็ไปรู้ว่าคุณมาเมื่อไหร่อ่ะผมก็มากับ
อ้าว
คุณเบียร์
ผมมากับ รถปิกอัพซิ่งน่าดูเลย
มากับท่านผอ
คุณจะบอกเนี่ย
ทองด้วย
เอามาพี่ลินทองอ้าวโอ้โห
คุณหมอมาด้วย ยอดแล้ว บอกว่า วันนี้เรามาที่ สวน
ประมวลสุขสวน
อะไรประมวลสุข
สวนประมวลสุขค่ะ
ประมวลสุข
โหอยากจะบอกว่าสุดยอดมากครับเพื่อนๆชาวคิว
ลืมแนะนำตัวเมื่อกี้ BFTS 04
อ๋อผมลืมแนะนำตัวครับสวัสดีครับผมบีครับ BFTS 04ครับ
ผมก็ลืมเหมือนกี้ลืม
ไม่
ด้วยความตื่นเต้น
แล้ว แม่ครับที่นี่นี่ปลูกแบบว่า มีใช้ อะไรเขาเรียกว่าปุ๋ยอินทรีย์หมดเลยป่ะแม่
มันจะมีเคมีผสมอยู่ค่ะนิดหน่อย
อ๋อ
นิดหน่อยแต่คือไม่มี
คือ
ตอนปลูกที่แรกค่ะ
สารพิษ
แล้วก็เราตอนเราที่จะเอาผลน่ะ เราก็ใส่เพิ่ม
แต่นี่มันหวานมากเลยอ่ะ
เขาบอกว่าเคมีเนี่ยมันช่วยเติมเต็ม
ค่ะ
ถ้าเราไม่ใส่ไม่ได้ใช่ไหมเพราะ
ค่ะลดแต่เราไม่ได้ใส่เยอะเราก็ลด
ว่าครั้งที่แล้วผมที่ทำมะนาวไร้ดินนะบอกใส่นิดหน่อยเพื่อเติมเต็ม
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
ครับ
ใช่
เอ้าไปทำอะไรอีกล่ะ
มาวิชาการคุยไป แล้ววิชาการคุยไป
ว้าย
ปลูกไม่ยาก
เอ๊ะ
ไม่
ค่ะปลูกไม่ยาก
ผมจะเอาไปฝากมาริสา
อะไรอ้าว
จะไปฝากมาริสากับคุณโอม
อ๋อเหรอ
เพราะเขาไม่มีเวลามาต้องมาทำงาน
เขาจะกินเป็นไหมเนี่ยลูกอันเนี้ย
โอ้เป็นแต่เขาทำแม่
เอางี้ ได้ข่าวว่าคุณแม่ไม่ได้ปลูกแต่ อะไรนะอันนี้เรียกรู้ไหมคืออะไร
ไอ้
เรียกให้ถูกนะ
มอนเบอรี่
ไม่ใช่
มัน
มาเบอรี่มา
มัน ไม่ใช่ ไม่มัน
กินโหใครก็
มัน
มาเบอรี่
บุรี
ไอ้ครูออนไปไหนเนี่ย
เอ้าไหนล่ะ ไปหาดิ
เจ้าของสวนหาย
เจ้าของสวนไหน
เจ้าของสวนไปไหนครับโอ้โหต้นไปโน่น
นี่ไง
เขาบอกว่าที่นี่นะคุณบี
โน่น นะ
ไม่ใช่ปลูกมันบุรีอย่างเดียว
ครับ
เหมือนว่าเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อเลยนะ
อ๋อตามรอยครับ
มี ครับมีทุกอย่างเลย
ครับตามรอยเสด็จพ่อนะครับ
ตามรอยพ่อ
เพราะว่า มีปลูกข้าวด้วยใช่ไหมฮะ
มี
มีปลูกข้าวด้วยข้าวกอขอข้าว
ที่ผ่านมาเห็นข้าว
อยู่ที่นี่เขาจะมีชื่อเสียงมากจะเป็นข้าวเหนียวเขาวง
ครับ เขาเรียกข้าวเหนียวเขาวง
ข้าวเหนียว
ค่ะข้าวเหนียวเขาวงจะมีชื่อเสียงแถวกาฬสินธุ์
อ๋อ
ครับ
นิ่ม
พืชเกษตรที่
หอม
ติดไม่ติดมือใช่ไหมฮะ
มีชื่อหอม ไม่ติดมืออ๋อ
แล้วก็
แจ๋วเลยแจ๋วเลย
รู้อีกไหมไม่ติดมือ
เลี้ยงปลาด้วย
ลองกิน
เพราะว่าฮะ
เดี๋ยวได้กินไง
จะมีโครงการของพ่อหลวงด้วย
นึกว่าใช้ช้อนไม่ติดมือ
ครับ
เลยไม่ติดมือ
เลี้ยงปลา
ค่ะปลาในบ่อปลาดุก
อะไรครับ
ไปดูไหม
ไปดูก็ได้
ไปดูเศรษฐกิจพอเพียงดีกว่าครับ
ไปดูครับไปดูครับ ไป
แต่ว่า
อยากดูครับ
ครับผม
มันต้องใช้หัวอาหาร จะ
ไม่เป็นไรเอาดู
บ่อนี้เป็นของพ่อหลวงเพราะว่า
คร่าวๆอันนี้ของพ่อหลวงเลยฮะ
ค่ะเพราะว่าเป็นโครงการพระราชดำริของพ่อหลวงทีนี้ผู้ใหญ่เขาประกาศเนาะใครสนใจว่าใครจะมีบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรใครสนใจเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อที่ ท่านทำท่านส่งงานตามกาฬสินธุ์นี่ ของกาฬสินธุ์นี่จะเป็นถิ่นกำเนิดบ่อกำเนิดของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง
โอ้ ครับ ครับ
พอดีส่งเอกสารอะไรพอดี
นี่ถือว่าบ่อนี้นี่เป็นบ่อที่
ก็ได้อยู่ที่บ้านนี้มันจะมี12บ่อของพ่อหลวง
ไปดูไหมไปดูไหมไปดู
ไปดูสักบ่อไปดูสักบ่อดีกว่าครับ
ทางไหนครับคุณแม่
ตามมาดูครับดูสักบ่อดีกว่าครับ
ไป
ไป ขึ้นตรงนี้
นี่โอ้โห
อ๋อครูออนไปนู่นแล้วไงแอบเด็ดกินอยู่
ไหน อ้าวโอ้โห
โอ้
มา
ครับไปดูสักบ่อนะครับ
โอ้โห มีกล้วยด้วยมีกล้วยด้วย
อันนี้
อันนี้หมักแข้งขม
มันตักได้ใช่ไหม
ได้
แปลด้วยครับแปลรู้จักไหม
ไม่ ขึ้นมาเลย
ขับเซฟอะ
ขึ้นยังไงอ่ะ
แข้งขม เนี่ยขับเสมหะ
อ้วน
ดึงมือกล้องเลย
มือกล้อง
มาเลยมาเลย รายการเราเองไม่เป็นไร
อ๋อใช่ครับรายการเราเอง
ดูที่เนี่ย มะเขือพวงใช่ไหมครับ
ไออันนี้มันไม่ใช่
มะเขือพวง
มาแทง มันจะเป็น
ไม่ใช่
มะแข้งขม
มาแหวง มาแหวงมา
มะแวง
มาแว้ง
แหวง
ที่มันเอาไว้
เหรอเอ้า มาแว้งเหรอบ้านผมเรียกมาแข้งขม
กินนี่ไงแก้เจ็บคอ
แค่ไอ
แก้เจ็บคอแก้ไอ
อ๋อเอากินเลยกินเลยเก็บตัว
ไม่เอา อ๋อนี่คือ
มาแว้งขมมาแว้ง
มาแหวง
เดี๋ยวอันนี้คือบ่อที่
เลี้ยงปลาค่ะของพ่อ
เลี้ยงปลา
นี่บ่อโอ้ยมีผักกระเฉดด้วย
หลวง
อันนี้นี่ตามพระราชดำรินะครับพอดี
ตามพระราชดำริ
ที่นี่ถือว่าเป็นแบบบ่อตัวอย่าง โอ้มีโซลาร์เซลล์ด้วย
ค่ะ
ใครที่เขาบอกที่นี่ไม่เสียเงินค่า ไฟฟ้าเลยนะ
ครับมีโซลาร์
ให้โซลาร์เซลล์
ไปโซลาร์เซลล์
เซลล์ใช่
ครับประหยัด
แล้วมองไปรอบๆเขาเนี่ยทุ่งนาดู
โอ้โหบรรยากาศ
เดินไปทางโน้นก็ได้ค่ะไปทางโน้นมันจะเห็นทุ่งนาเลย
บรรยากาศดูเขาดูอะไรฮะดู
ไปดูไปทางโน้นไป
มีกล้วยด้วยมีกล้วยด้วย
มา
โอ้นี่มีกล้วยด้วยดูก่อนกล้วย
กล้วยน้ำว้า
อ้าวเหรอกล้วย
ดู
หอมหวาน
ดูกล้วยก่อนดูกล้วยก่อน้
โอ เอาไหมครับโอมไหมสาวเอาไหมกล้วย มาดูครับดูนู่นดีกว่าไป เอามาครับตามมาครับนี่มียังเรามีผีตานีด้วย มีผีตานีด้วย มีผีตานีครับผีตานี อะโวคาโด
ครับผม นี่ไงครับครับ
มาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่ครับ
อ้าว ปีพันสี่เรา ดูนี่คือแปลงต้นแบบเกษตรทฤษฎีใหม่โอ้โห โครงการ
โครงการขยายผลเกษตรกรทฤษฎีใหม่อันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ขยาย ทฤษฎีใหม่อันเนื่องมาจากพระราชดำริ
จังหวัดกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ โอ้โห
เจ๋งมาก นี่ถึงขนาดมีป้ายสำนักงานเกษตรจังหวัดมาปักให้อ่ะนี่ถือว่า
เดี๋ยว
แสดงว่าจริงๆแล้วไม่ได้ทำนี่มีอีกเยอะเลยใช่ไหมครับเนี่ยอันนี้ก็ปลูกเป็นผักเหรอ
ดอกขจรค่ะ
ขจรมันจะเป็น
ดอกกระจรนี่ผัดใส่
สีเหลืองๆ
น้ำมันหอย
ผัด
โอ้นี่อยากกินมากเลย
น้ำมันหอย
อ๋อนี่
มันสุกยังมันสุกยัง
กิน
มันสุกยัง
นี่เอาไปผัดได้แล้วค่ะ
ต้องผัดใส่
เฮ้ยผัดได้แล้วไปกินดิ
ผัดน้ำมันหอย
อะไรนะอะไรขจร
ค่ะดอกขจร
แม่ หนูเอาไปกินบ้างนะ
ดอกขจร
ผัดเลยอ่ะหนูจะผัด
ผัดน้ำมัน
เอาไปผัดเลยก็ได้ค่ะ
สดๆเลยอ่ะ เนี่ยวันนี้กินวันนี้แหละหนูอยากกินวันนี้แหละ
จ้า
เดี๋ยวเขามาเก็บเดี๋ยวเขามาเก็บ
เดี๋ยวให้ทีมงาน
เดี๋ยวเขามาเก็บ
ดอกขจรดอกขจร
เก็บให้ทีมงานเก็บ
เก็บใส่ตะกร้าไปเลยค่ะ
ทีมงานเก็บ
ตะกร้าก็มี
ไปดูเดี๋ยว
อุ้ย
ไม่
ยังมีอีกเยอะ
หอม
มาเร็ว
มันไม่สวยเลย
ไอ้พี่แดงเขาเดี๋ยวค่อยเก็บ
ตะวัน
เกิดอาการดีใจ
อะโวคาโด
นี่อะโวคาโดต้นอะโวคาโด
ไหนแม่อะโวคาโด ไอ้ลูกเขียวๆใช่ไหมอะโวคาโด
เอาเรียกอะโวคาโดโอ้โห
จานนี้อันนี้
นี่ครับต้นอะโวคาโด
อะโวคาโด
ฮะ
อะโวคาโด
ไม่ใช่อะโวคาโดเหรออ๋อนั่นอันนั้นอะไรอะโวคาโดเพลง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มัน จะลูกเขียวๆผมในข้างในมันจะนิ่มๆ เขาว่ากินแล้วมันมีประโยชน์อยู่ว่าคนญี่ปุ่นชอบมากิน
นะครับ
คนที่
อ๋อ
อะโวคาโด
มีลูกยาก
อะโวคาโดนะครับผม
อ๋อเหรอมีลูกยากกินแล้วดีอะแม่
ฮะ เอา
เออ
สัก
เดี๋ยวให้ช่างกล้องถือ
กิโลไหม
ตามมาครับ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 
ออกมาครับตามมา
เอามาครับ นี่ได้บวบ
ไหนเนี่ย
นี่บวบ
ไหนบวบ
นี่ไงบวบ โอ้โห
กินยังไงอ่ะ
ก็มันจะเป็นลูกมายาวๆก็เป็นนี่ลูกมันลูกอ่อนมันนี่ไงนี่
โอ้ไม่นี่ลูกอ่อนนี่มีบวบ
บวบ
บวบครับบวบ
โอ้มีของกินหลายอย่างเลย มีมะเขือด้วย
เอาเฮีย
ฮะ ทำไม อะไรอ่ะโอ้ย
เอาเมื่อกี้
ตัด
อาจารย์นวยศนะครับอาจารย์นวยศนะครับ
โอ้ย มานี่โอ้โหเนี่ยไป
มาครับมาครับอันนี้คือทีมงานเราตามมาหมดเลยนะครับนี่เจ้าของสวนนะครับตัวจริงสาวสวย
มาตามมา
จะอ่อนรับ
ขาซิ่งนะครับขาซิ่ง อันนี้ด้านหลังเป็นผีตานีครับ ตามมานะครับ
อันนี้อยู่ดอกแค
มาเลยครับไปเลยครับนี่พวกเรานี่ขาลุยกันมากเลย
โอ้โห
ลุม
มารุมมาต้ม กะเพราโอ้ยโคตรงามเลย
กะเพรา
โอ้โหดู
ต้นมหัศจรรย์นี่
ฮะ
คืออะไรแม่
ผลไม้มหัศจรรย์
นี่
เอาอีหยัง
มหัศจรรย์
มันคืออะไรแม่
แบบว่า
เอานำเหนือหน่อยดิ
เฮากินมะนาว เฮากินหมากอันนี้แล้วมันสีลูกมันซ้ำนี่ล่ะ
ยานยศ
ฮะเอียงเกาะ
ยานยศนำเหนือหน่อยต้นไม้
ลูกมันสีแดง ซ้ำนี่แหละ
ภาษาอีสานบ้านเฮา
ต้นไม้อันนี้ต้นไม้มหัศจรรย์นะครับภาษาอีสานวรคำ
ค่ะ
เป็นไงก่อนว่าไหม
มันเป็นลูกมันแดงแดงมันสุกมันแดงแล้วมากินเฮากินหมากอันนี้แล้วเฮาไปกินหมากนาวมันสิหวาน
ลูกแดงๆนะ อันนะ
อ๋อพอกิน
มันจะไม่มีรสส้มเลยมะนาวมันจะเป็นหวานหมดเลย
แล้วกินลองดูได้ไหมครับ
มันบ่
รสหวานเลย
ใบมันเหรอ
ทันได้กินหมาก
มันไม่มีลูกนี่
ก็ให้กินลูกอาจารย์
ผมไม่ได้กินใบ
ไม่ใช่กินใบกินลูก
โอ้โห
คือเรากินปุ๊บแล้วเราไปกินน้ำมันก็
มันกินมะนาวกินมะนาวแล้วมะนาว
กินมะนาวเลย
กินมะนาวเลย
จะหวาน
มะนาวจะหวานไม่มีรสเปรี้ยวเลย
เขาเรียกต้นไม้มหัศจรรย์
จ้ะ
มันคล้ายๆนี่ไหมมะม่วงหาวมะนาวโห่ไหม
ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แบบนั้นแหละ
อ๋อนั่นผมรู้นี่ผมเด็ก
แต่ลูกมันเล็กกว่า
อะไร
เกษตรครับผมเด็กเกษตรขายปุ๋ยมา
แต่ลูกมันเล็กกว่า
ลูกเล็กกว่า
ก่อน
จ้ะ
เอาละ
ขายปุ๋ยมาก่อนครับ
เอาแล้ว
แต่มันจะแดงเหมือนกัน
เฮ้ยวันนี้มันไม่ได้ขายปุ๋ยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวครับปุ๋ยมาให้ใช้ฟรี
นี่ ไม่อัดเก็บไว้เลยนะ
คุณกล้าคุณกล้านะครับวันนี้พลาดเลยนะครับเราขายปุ๋ยนะครับคุณกล้า
กล้วย
สวัสดีครับ
เฮ้ยโอ้โหดู
สวัสดีครับโอ้โห
คือสรุปแล้วที่นี่ไม่ต้องไปหาเสียตังค์ซื้ออะไรแล้วอ่ะของกินครบหมดเลย
ดูดิ
ถ่าย
ปลาก็มี โอ้ตาย
อันนี้กล้วยน้ำว้า
มะละกอมะละกอไม่ต้องแนะนำมะละกอดูกล้วยดิดูกล้วยพี่แดงกล้วย
ใช่
โอ้
อันนี้ ต้นไม้ที่ไปขอกับ
ใช่
ยังไม่แก่ถ้าแก่ถ้าสุกเรียบร้อย
อนุรักษ์ป่า ต้นไม้ไม้ยืนต้นความไม้ยืนต้น
โอ้โหอะไรฮะ
แพร
ตัวเนี้ยเหรอ
เขาเรียกว่าไม้บำนาญ
ต้นอะไรครับ ฮะ
อันนี้
เขาเรียกว่าไม้บำนาญเขาทำไมถึงเรียกว่าไม้บำนาญ
ไม้
ถวาย
ไม้
เกษียณ
พระป่ะแม่
บำนาญแบบว่าเราปลูกแล้วให้มัน
เกษียณได้
โตแล้วก็ให้ลูกให้หลานเป็นบำนาญให้ลูกให้หลานใช้ต่อไป
อ๋อนึกว่าเกษียณแล้วเอาบำนาญ
แล้วมันมีดอกมันมีดอกมีอะไรแม่โอ้โหนี่กล้วยเป็นเครือเลย
<laughs> บำนาญ
อันนี้ไม้
ไม่มี
สีชัน
นี่ใช่ไหมไม่มีผลไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีอันนี้เพิ่งปลูก
บวบ
เมื่อเดือนพฤษภา
ครับโมโหมีอะไรอีกไหมกล้วย
ต้นไม้แถวนี้มีต้นไม้รอบเลยรอบ
อ๋อ แล้วก็
ดูพริกก่อนนี่
ไม้ประยุงพยุ
ดูพริก
ไปดูพริกก่อน
นี่ดูดิ
ไหนพริกอ่ะ
นี่ไง
เนี่ย เอามันเผ็ดไหมแม่
ลองดูสิ
ลองชิมดู
ฮะ
ชิมได้เลย
เอาไปฝากท่านประธานประธานชอบกินพริก
ประธานชอบกินพริก คุณโอมชอบกินพริก
ใช่ใช่พริกเป็นลูกๆเลย
อ๋อ มันกินจริงเหรอ
จริง ถามสิจริงไหม
คุณโอมทานพริกไหมครับ คือมันไม่กิน ปลามกินได้แต่ว่าหมูเหมือไม่กิน
เออเขาชอบกินพริก
ประธานไม่กิน
ชอบอะไรเผ็ดๆ
นี่โอ้โหนี่ทางใต้โทรมาเดี๋ยวแป๊บนะครับ
ปลูกต้นไม้ยังไม่ใหญ่เลย
ทางใต้ไม่รู้เลยนะครับว่าเขากำลังถ่ายทอดสดถ่ายรายการกันอยู่นะครับทางใต้นะครับ ออกรายการกันอยู่นะครับทางใต้อันนี้คุณพิภพนะครับผู้นำจากทางใต้เลยนะครับนี่ช่างกล้องนะครับ ช่างกล้องมองไว้นะครับ
วางหมดแล้ว
โอ้นี่เขาถ่ายรายการกันอยู่นะครับ
เอา ไป
ได้ยินครับได้ยินนะครับตอนนี้เรากำลังถ่ายรายการกันอยู่นะครับมีกล้วยด้วยนะครับ นี่เราบุกกันแบบ
ไม่มีอะไรเลย
รายการ BF
รายการ BF 04แล้วบุกกันแบบว่าของจริงครับนี่บุกมาเขา
อันนี้ต้นกระท้อน
มาดูกระท้อนเนาะกระท้อน
เลยนะ เห็นไหมครับนี่บุกเขากันเลย
ต้นกระท้อนก็มีครับ นี่กี่ปีคุณแม่จะได้กินเนี่ย
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
กระท้อนเนี่ยกระท้อนพันธุ์อะไรครับ
ปีหนึ่งมั้ง
พันธุ์อะไรครับเนี่ย
ได้ยินไหมพี่ มาบุกเขาอยู่นี่
ไม่รู้ใช่ไหม นึกว่าพันธุ์ลูกใหญ่ๆ
อยู่บ้านครูออนอยู่ที่ภูอ่ะ
พันธุ์หรือว่าเขาว่านะไฟนะ
ครับ หมอนเบอรี่มาบอนเบอรี่อยู่
พันธุ์ไฟ
ลูกใหญ่ๆนะ
ดู
มาเก็บหมอนเบอรี่
ลูกใหญ่ๆครับแต่นี้ตอนนี้มันยังปุยฝ้ายปะแต่นี้ลูกต้นมันยังเล็กอยู่นะครับยังไม่มีลูกอีกกี่ปีประมาณ3
จ้ะ
ปีมาดูใหม่อีกทีครับผม
ส่งไปแล้วไง
ครับผมใช่ครับ
เขาแสดงว่ามันไม่ขึ้นแป๊บนึงผมกดให้จริง
แล้ว
สบายมาก
ถ้าเดินเอาแค่นี้พอไหม
อืมหมดแล้ว
เราบอกเบียร์หมดแล้ว
ปิดรายการแล้ว
อ่ะคุณพี่เนาะ
โอเคแป๊บนึง
ปิดรายการมา
แล้วส่งไปคิวมาให้แป๊บ
มันตัดได้ไหมคะ
ฮะ
ตัดได้ไหม
ตัดแล้วเหรอ
ดี
ไม่ใช่มันตัดได้ไหม
นี่ไง
ปิดการ
บวบลูกใหญ่ๆเลย
เดี๋ยวเอารูปเดียวเลยรูปบวกก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวโทรกลับแป๊บนึง
เรา
โอเค เยี่ยมมากเลย แล้วนี้ก็ครับ
ปลอดสารพิษ ปลอดสารพิษ
ครับ
ครับที่นี่ปลอดสารพิษนะครับแล้วก็เป็นต้นแบบที่ดีนะครับสำหรับชาวกาฬสินธุ์เลยนะครับ แล้วก็ เดินตามพระดำริของพ่อหลวงของเรานะครับโครงการ
โครงการ
อยากให้มีแบบนี้เยอะๆใช่ไหมฮะ
ครับ
อยากให้มีแบบนี้เยอะๆเป็นต้นแบบที่ดีนะครับแล้วก็ ฝากนะครับ ใครอยากได้มัลเบอรี่ มันเบอรี่นี่ขายยังไงนะครับคุณแม่
กิโลละ160ค่ะ
กิโลละ160กรุงเทพขายโลละ600แม่ เอาแบบนี้นะครับอยากได้โดยตรงนะครับติดต่อมาที่ BFTH04 นะครับ เราจะขายเพียงกิโลละแค่160 บาท
เออ
เอาแน่นอนเราช่วยกันขายเราไม่ต้องการตังค์
ครับ
เราอยากช่วยสังคมนะ
อืมครับผม
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมี ใครนะสนใจติดต่อนะเช่นเกษตรกร
จะมีชาด้วยอยู่ที่
เราจะช่วยแล้วก็มีชาด้วยมีใบชา
โอ้มีชาใบหม่อนด้วย
ชาใบหม่อน
มันเบอรี่ด้วย
ชาใบหม่อนโอ้ไม่ได้เอามาอยู่
ชาใบหม่อนแล้วก็
แต่เขาว่าดีมากเลยนะ
ตอนนี้อยู่มีตอนนี้
ข้าวไรเบอรี่แล้วก็ข้าวกล้องด้วย
โอ้มีหลายอย่าง
โลนึงประมาณเท่าไหร่ครับแม่
หุงแล้วสองหม้อแล้ว
นั่น
โลประมาณเท่าไหร่
จะได้กิน
ได้กิน
วันนี้อิ่ม
จะได้กินแน่
โลประมาณเท่าไหร่ครับข้าวไรเบอรี่แม่
ข้าวไรเบอรี่ก็ประมาณ70 ถึง 80
นี่ครับเดี๋ยวเราจะจัดให้กับชาวคิวคิวทุกท่านนะครับคนละโลละโลช่วยกันนะครับเกษตรกรด้วยนะแจ๋วมากเลย ดีไหม
ดีครับ
โอเคดีกว่าหิวข้าวแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวดีกว่า
ครับ สำหรับรายการ เพจ QQ
สัญจร
สัญจร BFTS 04นะครับวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าพวกเราหิวข้าวนะครับครับผมสวัสดีครับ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 
ครับผม แค่นี้ครับแค่นี้ก่อน หิวแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ